สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาดู มะเขือม่วงยักษ์ตโนดพัทลุง ของน้องหนวด มาบริขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริขาวตาเที่ยงนครพนมด้วยเนี่ยน้องหนวดเขาให้มาเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำไอ้นี่เลย ทำเมล็ด พันธุ์เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อเนี่ย ลูกใหญ่ขนาดไหนเหรอ เดี๋ยวเรา ให้ดู มือเราเล็กๆอุ้ย เนี่ย ฮะ เห็นปะลูกโตไหม เนี่ยมือเรา เห็นปะ นี่ เนี่ย งาม เดี๋ยวเราจะเก็บ เอาไว้ทำไอ้นี่ เนี่ยตัดแต่งใบไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมีมดมาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องจัดการนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปหาพืชผักขมๆมาใส่อีก กันแมลงหวี่ขาวได้ดีดี ตอนนี้เริ่มติดดอกออกผลมาอีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยติดดอกมาอีกแล้ว กินได้หลายรอบแล้วเนี่ย เวลาเขาออกลูกมาเราก็จะพยายามตัดแต่งกิ่ง ให้เขาแตกใหม่ สวยงาม ดูฟักทองซะก่อน มีแต่ตัวผู้ ฟักทองที่ซื้อมาจากตลาดแล้วเพาะจากเมล็ด ไม่ค่อยได้กินลูกนะ น่าจะเป็นกันหลายคนนะ เหมือนกับปลูกมาให้เรากิน ไอ้เนี่ย เหมือนให้เราปลูกกินยอดกับกิน เนี่ยดอกเขาเนี่ย เนี่ยดอกตัวเมียยังไม่เกิดเลย งามจริงงามแต่ใบ นี่เดี๋ยวต้องเนี่ยผักชีลาวไปตัดแต่งกิ่งไปตัดแล้วปักชำติดเลยเนี่ย นี่อย่างเงี้ย เนี่ย รูดใบไปกินเนี่ย แล้วก็จิ้มลงดิน จิ้มตรงไหนก็ติดง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวก็รากงอกแล้วเอาใบรูดใบไปกินนะ เอาใบไปกินเดี๋ยวรากก็งอกมาแล้วเนี่ย ติดง่าย เหมือนมะเขือพวงตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆมะเขือพวงเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ แต่เขาติดตัดกิ่งเนี่ยปักชำติดง่ายมากเลย เดี๋ยวต้องเอาหนามเฉาเว่ยมาใส่กันแมลงหวี่ขาวเนี่ยพวกพืชผักขมๆเนี่ย เด็ดใบมาแล้วก็ เอามา ไล่แมลงหวี่ขาว ใส่ไปตามกระถางกระถางไหนที่มีแมลงหวี่ขาวอ่ะ เด็ดใบพืชผักขมๆอ่ะ แล้วก็พวกข่าตะใบข่าตะไคร้ใบ อะไรก็ได้ที่เป็น รส เผ็ดร้อน รสขมๆสะดงสะเดาอังกาบหนู ฟ้าทลายโจรบอระเพ็ดได้หมด นี่เราเอามาไปเด็ดหน้าบ้านมา เอามาทำปุ๋ยหมัก พวกกระถินเนี่ยทำปุ๋ยหมักได้ดีมากๆเลยนะรู้ป่ะ เขามีสารอาหารธาตุอาหารพอสมควรไม่งั้นเขาจะเอาไปผสมกับอาหารสัตว์ให้อาหารสัตว์เหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะพอย่อยสลายแล้วเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลย โอ้ยติดดอกดีนะไอเฮียเราเก็บไปกินบ่อยมากเลย เก็บไปกินจนหมดแล้วนี่เขาออกมาใหม่ละ ออกยอดออก นี่ peanut butter ต้นเนยถั่วนี่ตัดกิ่งปักชำง่ายมาก เราว่าจะตอนกิ่งอีกเนี่ย เห็นไหม กินดีมีประโยชน์วิตามินอีสูงสารต้านอนุมูลอิสระคือมีสารต้านมะเร็งสูง ไม่อยากถ่ายตอนฝนไอตอนแดดๆอะเราไม่ชอบถ่าย กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ดอกดีไหม เนี่ยได้เวลาเก็บเมล็ดพันธุ์อีกแล้วเดี๋ยวรอให้แห้งๆเลยนะ เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ โอ้ย เราเอาเปลือกไข่มาใส่เปลือกไข่ก็กันทากกันแมลงได้ คือทากเนี่ยไม่ใช่ว่าเขากลัวนะแต่เขาเจ็บเฉยๆเพราะมันบาดไง มันจะทำให้คือเนื้อเขาอ่อน เวลาทากมา โดน เคลื่อนผ่านเนี่ยเขาจะเจ็บ แต่ทากเนี่ยได้กลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูเข้าไปไม่เป็นแล้วกับเกลือเกลือนี่ตายเลย เอาเกลือไปโรยเขาตายเลยนะ ทากอะ ไปละ งานเยอะ เอ้ยนี่ให้ดู อันนี้มะเขือยาวมันของน้องหนวดนะจ๊ะ ติดดอกดีติดดอกดี จะต้องบำรุงซะหน่อย มะนาวแป้นดอกพิเศษก็ติดลูกเยอะดี เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งหาเวลาตอนกิ่งแล้วได้เวลาตอนแล้ว อันนี้มะนาวแป้นชฎาพร <laughs> ขี้ตู่ขี้ตู่ ขี้ตู่ขี้ตู่กลางนา มะนาวแป้นชฎาพร อุ้ย ไหนดูสินี่จำได้ว่ามีส้มจี๊ดอยู่ในนี้นะเนี่ย ส้มจี๊ดไปไหนหายใจออกไหม เนี่ยส้มจี๊ด ส้มจี๊ดอยู่นี่ โอเค รอลุ้นมะนาวแป้นชฎาพี่กบกับพี่ฝนพี่กบกับพี่ฝนได้ยินไหม รอลุ้นนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวตั้งชื่อตัวเองให้หมดเลยนะมะนาวแป้นชฎาพรฟักทองชฎาพร <laughs> เนี่ยมะเขือยาวชฎาพรมะเขือม่วงชฎาพร เอาให้หมด อะไรที่ปลูกเองตั้งชื่อเองเนี่ย พาชมเขียวๆงามๆอันนี้ยังไม่รู้เลยอะไร อุ้ยพริกก็งามดีแท้ เนาะ พริกงาม นี่ก็พริกเม็ดใหญ่เนี่ยต้นเนี้ย ยังไปคนๆเลยเดี๋ยวไปคนๆก่อน อันนี้ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายดี แต่ใบเขาเล็กไง ผักโขมผักโขม มีแคลเซียมสูงดี เนี่ยตัดกิ่งมาปักๆก็ติดละ แต่ เพาะจากเมล็ดดีกว่านะใบเขาใหญ่ดี ปักไปทั่วเลย หนานเฉาเว่ย อันนี้เดี๋ยวต้องรื้อละ มะเขือส้ม ต้องปลูกฤดูหนาวเนี่ย นี่ก็งามดี มะยมตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะ มะยมมาตัดกิ่งปักชำได้ เขียวจริงๆอ่ะพวกน้ำหมักต่างๆที่เราทำไว้เนี่ยใช้ได้ดีหมดเลย น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักปุ๋ยคอกน้ำหมัก ผลไม้น้ำหมักเปลือกกล้วย น้ำหมักข้าวสาร ทุกอย่างนี่ สารพัดน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขียวดีจังเห็นไหมไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีนี่แทบไม่ต้องจำเป็นเลยนะ โน่นมะนาวพิติดมะนาวพิติด โน่น มา งามดีไหมมะนาวพิติด นี่ ดกดีไหมแป้นดกพิเศษนะจ๊ะแต่ตั้งชื่อเป็นมะนาวพิติดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกัน ขี้เกียจเดินเพราะเราก็ไม่อยากจะ ให้มัน ยาวมาก เดี๋ยว กลับมาก่อน นี่ยี่หร่า ยี่หร่าเนี่ยเด็ดยอดไปปักชำนะติดง่ายนะยี่หร่าเนี่ย เนี่ยยอดยี่หร่าเนี่ย ตัดก็ติด เนี่ยตัดเงี้ยแล้วจิ้มลงดิน ติดง่าย อันนี้ที่เราตัด ไอ้นี่กิ่งผักปลังมาปักชำติดง่ายดี ขอฝากหน่อย จิ้มไป อยู่ร่มๆ เวลาปักชำต้องปักชำตอนเย็นๆน่ะ ให้เขามีเวลาพักฟื้นหน่อย ขอเด็ดไปปักชำหน่อย นี่ ไปปักชำก็ติดแล้วติดง่าย ยี่ราโหระพานี่ เอายอดตัดปักชำก็ติด นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปปักชำแล้ว ถ้าปักชำต้องปักชำตอนเย็นนะ หรือถ้าจะปักตอนเช้าต้องเอาเข้าร่มก่อน ไม่งั้นเขาเฉาตายเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปัก อุ้ย เดี๋ยวจะมารื้อละ มะเขือ ไหนมียอดปะ นี่ได้เยอะละ ไปละ ฝากช่องเกษตรด้วยนะจ๊ะทุกช่องที่เข้ามาเอาลงช่องไหนเอาไม่เป็นไร <laughs> พอดีลงช่องต้อมชฎา ปลูกผักสวนครัว แค่นี้นะ